กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame นะ ก็มีคนแบบว่าบอกให้ผม stream วันพีซนู่นนี่นั่นนะ หลายเวอร์ชันมาก แต่ว่าเวอร์ชันบางครั้งก็ทำไปแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งนะผมก็ แนะนำเลยนะฮะก็ Ocean Conflict Royal War นะ ก็มาแบบเยอะมากเลยครับตอนนี้ One Piece ก็เลือกเล่นเอาแล้วกันนะก็ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเลือกเล่นยังไงก็เลือกเล่นแค่ประมาณ สองสาม ภาคนะที่ดีที่สุดแล้ว อันนี้ก็ลง stream ไว้แล้วก็มาทำคลิปเกมนี้เนาะเพราะว่า ก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งน่าสนใจมากเหมือนกันนะผมนะก็มาดูกันเลย ว่ามันเล่นยังไงบ้างนะครับนะ ไปนะฮะ ผมก็เล่นพอสมควรแล้วแหละนะขออนุญาตปิดเสียงไว้ก่อนนะฮะ ก็ตัวละครก็ตัวยาวๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมนะ อันนี้ผม auto นะ อ่า คล้ายๆไหมคล้ายๆ ถ้าใครดูออกจะคล้ายๆนะฮะ แต่อันเนี้ยเรากดคูณหนึ่งก็ได้ไม่ต้อง auto ก็ได้นะ อ่า คล้ายๆไหม คล้ายๆกับเบด บีเบสโซช่วงนิรันดร์หรือเปล่านะฮะเนี่ยมันจะมีมันจะมันจะ มันจะมี skill นะฮะ skill อ่าธรรมดา skill สองแล้วก็ลูดขึ้น skill ทำให้ตายนะผมนะ แม่งคล้ายๆเลยครับบีชูอ่าบีเบสโซไอ้นะบีช่วงนิรันดร์เนาะ เออก็ ไม่รู้แหละแต่ผมไม่ชอบไม่ชอบเล่นแบบนี้ อ่าถ้าจะใช้ ulti ก็ ulti ไปเลยเงี้ย ต้องมานั่งกดเสียเวลานะ ก็โอเคฮะ แต่ว่าถ้าจะกดอย่างเงี้ยผมว่า auto แม่งไปเลยครับจบข่าวไปเลย ง่ายๆอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวละครโอเคตัวละครก็สูงใหญ่โปร่งดีนะฮะแล้วก็ภาพสวย อ่าตัวละครภาพสวยนะ เนี่ยก็ ช่วงนี้อ่าวันพีซระบาดก็เลือกเล่นเอาแล้วกันนะ ก็ stream อยู่ก็จะเป็นวันพีซ สาม ดี เนาะ Unlimited นะผมแล้วก็นี่ก็ อันนั้นก็ยากเกินไปนะอันนั้นก็ยากเกินไปสำหรับคนที่ไม่อดทน อันนี้ผมไม่รู้ว่าเล่นง่ายหรือเล่นยากนะแต่ว่า ผมรู้สึกว่ามันเล่นง่ายแล้วก็อันเนี้ย มันคล้ายๆกับ บีเบฟโซเอ่อบีชวนนิรันดร์เนาะ เนี่ยใครดูนะ คล้ายๆมากนะ ทุกอย่างคล้ายกันหมดเลย ก็เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันนะครับที่มันผุด ออกมาพร้อมๆกันช่วงนี้ สามสี่ เกมเนาะ เนี่ย ถ้าจะมานั่งกดผมปล่อย auto แม่งดีกว่านะฮะแบบสบายกว่าเยอะเลย ก็ตัวละครก็แบบนี้เลยนะฮะ ตัวละครสวยนะ อ่า อันนี้เป็นตัวละครที่แถมมาตอนแรกหมดเลยนะ แต่ว่า <laughs> เนี่ยผมจะเล่นมือให้ดูนะ อ่ะผมลองเอา auto ออกไปก่อน อ่ะคอยดูนะ เหมือนบีดช่วงนิรันดร์เด๊ะๆเลยครับผมนะอันนี้ต่อยธรรมดา อ่ะต้องมี combo อ่ากด combo เหมือนกันครับผม อ่านะฮะ แล้วจะมี skill สองเนาะ skill สองจะเขียนว่า skill นะ อ่าใครดูนะมันจะเขียนว่า skill อันนี้ต่อยก่อนก็ได้ ไอ้ตรงอันนี้ต้อง combo ตรงจุดนะผม ผมเบื่อเกมแนวนี้มากแบบเจอเยอะมากครับทั้งดิจิมอนทั้งโปเกมอนทั้งอันนี้อีกนะ อ่าดูดิ โปเกมอนคือโปเกมอนคนละภาคแล้วที่ดู อ่าต้องลุกขึ้นบนเหมือนนะเหมือนบีดนะ อ่าเหมือนบีดชั่ว <laughs> บีดอะไรนะชั่วนิรันดร์เลยครับผมเหมือนกันเลยดู ฮะ เพราะฉะนั้นแล้ว auto เลยครับง่ายดี ไม่ต้องมานั่งกดจุ่มนะทีละอัน ก็ตอนนี้ก็เกมนี้ก็เพิ่งมาใหม่นะก็ เอ่อ ก็บางคนก็ชอบบางคนไม่ชอบก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าบางคนก็ชอบตัวการ์ตูนก็เอามาเล่นกันก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ วันนี้ลง stream เร็วหน่อยเพราะว่า ขี้เกียจ <laughs> stream ต่อยาว ปวดหัวเนี่ย เพราะว่าผมจะมาเนี่ยผมได้คลิปอันนี้มาตอนแรกผมจะพาเล่นอันนี้แล้วแต่ว่า ระบบมันไม่ค่อยใช่อ่ะ ถ้าใครชอบแบบนี้ก็เล่นได้นะฮะ ก็ cutscene ก็สวยดีฮะ cutscene ต่างๆ ulti ถ้าไม่ตายก็สวยดีแต่ว่า มันไปเหมือนกับบีชช่วงนิรันดร์เหมือนกับดิจิมอนเหมือนกับ โปเกมอนแฟนตาซีนะฮะหลายๆเกมนะมันเหมือนกันเยอะ นารูโตะด้วยนะฮะ ก็ gameplay ประมาณนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวให้ดู บอย skill นะผมอ่าเหมือนไหม อ่ะผมบอกเลยว่าโคตรเหมือนนะ ยังไงก็เหมือนมากๆนะฮะ แต่แต่ก็ยังดีนะ อ่าเป็นเป็นแนวนอนแล้วก็อีกอย่างนึงคือ ภาพมันก็สวยนะฮะ อันนี้เล่นใน BlueStacks ภาพสวยอยู่นะ อ่าภาพมันตัวแบบสูงๆโป่งๆใหญ่ๆแต่ดูทรงแล้วแม่งคล้ายๆกันแบบเยอะเลยอ่ะ อ่านี่ฮะอ่ะให้ดู gameplay อีกรอบนะฮะ ประมาณนี้ ยังเปิดกาชาไม่ได้นะเพราะว่ามันต้องเก็บของก่อนนะ ใครที่เล่นจริงจังก็ไปเปิดกาชาเองนะช่วงนี้เกมอันนี้ วันพีซออกมาเยอะมากเลย ใช้ได้เลยอะแต่ว่า มัน แล้วแต่คนชอบเนาะเวอร์ชันไหนเป็นเวอร์ชันไหนเนาะ เดี๋ยวไปสักสักสักพักหนึ่งลองลองอ่าเดี๋ยวผมจะลองเล่น สักด่านหนึ่งก็แล้วกันนะฮะดูอะ <laughs> อันนี้ผมขี้เกียจกดมือนะแบบปล่อยแม่ง auto เลย เนี่ยถ้าไม่ตายพี่ก็ประมาณนี้แหละ ก็มี cutscene อยู่นะแต่ไม่รู้ว่าปิด cutscene ได้ป่ะ อ่าตอนนี้โอได้แค่คูณสองนะผม อ่าผ่านนะฮะ เดี๋ยวไปดูดิว่า ผ่านด่านหนึ่งแล้วมันจะมี auto ไหม ไปเร่งเลยครับผม ด่านนี้เจอโซโลนะฮะ คือภาพอ่ะผมชอบนะภาพมันโอเคมากเลยนะดูดีเลยแหละ แต่ระบบมันเนี่ยคล้ายบีบ ช่วยนิรันดร์เลยนะ ดูฮะ <laughs> มี skill ธรรมดา skill สอง skill อ่า ulti เนาะ อ่าอันนี้เจอซันจิครับผม ปาเข้าให้เนี่ยดูท่าไม่ตายแม่งโอ้ เอฟเฟกต์แม่งโคตรอลังการ อ่ามีคีย์ด้วย โชว์ให้ ไม่เข้าใจว่าซันจิในท้องเรื่องมันก็เป็นเพื่อนเราเนาะแต่ว่า ถึงเวลาที่เป็นเกมนะมันชอบแบบมาทีหลังอะซันจิ มันน่าจะมาตั้งแต่ตอนแรกอะ อ่านี่เลยเก้าแล้วนะผมเนาะ อ่ะอันนี้มัน คุ้นคุ้นไหมคุ้นคุ้นไหม อ่าถ้าใครแบบ เคยเล่นเกมดิจิมอนเกมอะไรต้องคุ้นๆกับเกมนี้นะฮะ ระบบแม่งคล้ายๆกันเลยว่ะ ผมเห็นผมจะตกใจเลยว่าเอ้ยแม่งเหมือนกันมากเลยอะ การอัปเดตคุ้นๆมากนะแล้วมันก็ขยันเปิดใหม่เรื่อยๆนะวันพีซนะฮะ อ่ะลองดู ตอนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนตัวละครเลย ไม่รู้มันให้เปลี่ยนหรือเปล่าไม่ไม่แน่ใจนะผมก็แม่ง auto อย่างเดียวอะ อืม คือตัวละครผมชอบตัวละครคือมันสูงใหญ่สูงโปร่งไงไม่ใช่ เอส ดี นะ เออ นี่ผมว่าตัวละครมันได้นะภาพภาพสวยนะ เออ แต่ผมไม่ชอบแนวเนี่ย แนวแบบว่าบีดบีดช่วยนิรันดร์เห็นไหม มันเป็นเกมแบบแนวโบราณเนี่ยใครๆก็ทำกันอย่างเงี้ย ไม่รู้ไม่แน่ใจนะผมอาจจะแบบ ดูแล้วคุ้นๆเหมือนบริษัทเดียวกันหรือเปล่าว่าแบบดิจิมอนอะไรเงี้ย ผมว่าเหมือนบริษัทเดียวกันเลยนะ เนี่ยแนวอย่างเงี้ย คล้ายๆเลยเด๊ะๆเลยนะ ก็แล้วแต่ความชอบแล้วกันนะก็ผมก็มีหน้าที่นำเสนอเนาะ ใครชอบก็โหลดมาเลยจ้านะ ลิงก์ไม่น่ามีนะผม คงจะไม่ออกมาหรอกเพราะเกมเพิ่งมาใหม่แล้วก็เอาเนี่ยเอาชื่อเอาเอาชื่อเกมอะไปวางแล้วกัน อ่าเอาชื่อเกมไปวางใน store ไทยนะฮะ น่าจะได้ เนี่ย <laughs> ดูดิกล่องของขวัญก็รับไปนะผมนะ ผมว่าเหมือนมากๆผมว่ายังไงก็เป็น เหมือนบีดชั่วนิรันดร์นะฮะคล้ายๆนะฮะโปเกมอนดิจิมอนนะฮะ แม่งโคตรคล้ายเลย ไม่พอเห็นแล้วมันก็อดใจไม่ไหวไง ก็สำหรับสาวกที่ชอบแนวเกมนี้ไง เออ แต่ว่า สไตล์เราหรือเปล่าค่อยไปเล่นบางทีก็จะมีวันพีซสไตล์แบบนี้วันพีซที่แบบ ผมว่าวันพีซดีที่สุดคือวันพีซ Unlimited นะเออนะดีที่สุดแล้ว อันนี้ก็เป็นแบบเหมือนแนวการ์ตูนอะไรเงี้ยอาจจะแบบบางคนก็เล่นง่ายบางคนก็เล่นยากอย่างเงี้ย ก็ลองดูครับผมว่า <laughs> ก็ ลองเปิดใจดูอีกเวอร์ชันหนึ่งนะฮะก็ ลองดูนะฮะก็ ผมก็ว่าโอเคอยู่นะภาพก็สวยอยู่ อ่าค่าส่งค่าสิ่งผมว่าโอเคอยู่นะฮะ ถ้าไม่ตรงไม่ตายก็ตามนี้เลยฮะเหมือนบีบช่วงนิรันดร์นะฮะ อืมก็เท่ไม่หยอกนะฮะ เออเท่เกินนะตบหนวดได้ไหมเนี่ย ด่ามึงใหญ่ไปไหนวะ <laughs> เพจขอก็เอียเตะได้ไหมเนี่ยนะฮะ อ่าเนี่ยมันจะเท่ขนาดไหนวะ cutscene ยังขนาดนั้นเลย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็เป็นเกมใหม่แนะนำแล้วกันว่า อีกเวอร์ชันหนึ่งมาแล้วครับผม ใครจะเลือกเล่นก็ตามเลยนะครับตอนนี้ก็เป็นแนวนอนเนาะดีกว่าเป็น ผมว่าดีกว่าเป็นแนวอ่าวันพีซแนวอ่า เอ เอฟ เค เนาะที่เป็นแนวตั้งอะไรเงี้ยอันนี้เป็นแนวนอนแล้วก็เสือ เอ่อภาพน่าเล่นมากเหมือนกันแหละแต่ว่าระบบเป็นเหมือนบีบชั่วนิรันดร์เลยผมไม่ชอบ แล้วผมก็ไม่รู้ว่ามีภาษาไทยไหมก็ลองตั้งค่าดูเอาเนาะ ถ้ามีก็คงลองเล่นดูนะอันนี้ก็เพิ่มอุปกรณ์เหมือนคล้ายๆกันเลยเด้ๆเลย นะฮะ ถ้ามีภาษาไทยก็ลองเล่นดูนะฮะยังไงก็บอกผมด้วยใต้คลิปนี้ก็ผมขอลาไปก่อนแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเนาะก็ใครชอบวันพีซก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันนะฮะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะกัน อ่านะครับผมแล้วก็ ขอบคุณมากสำหรับการชมคลิปแล้วฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง mtogame ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม